สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน OFFlClAL นะคะ เหื่อแตกบ่เป็นย่อยอย่างนะคะ มาตากชุดนะคะ ตากชุดเต้นนะคะ มาเศร้าค้นไปแล้วรอบหนึ่ง ค้นไปซักอยู่โดม ค้นไปได้บ่หลายเพราะว่ามาค้นเอาผู้เดียวยืมรถพี่เพิ่นมานะคะ ได้ไปประมาณห้าชุด ชุดฟูๆทั้งนั้น ชุดใหญ่มาก เอาเพลงพี่ออมแอมไป เพลงพี่สุไป แล้วก็ชุดอวกาศนะคะ ชุดเพลงเปิดนะคะ แล้วก็ชุดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สีชมพูนะคะ ใช่แล้วนี่ไง ชุดสีชมพูนะคะ เห็นไหมอันใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่กว่าคนอีกนะคะ ใส่ได้ประมาณสองคนนะคะ ถ้าวัดเป็นคนก็ได้ เอาไปเหียนำทาง นี่นะคะ สภาพ นี่ก็คือพากันมาตากชุดนะคะ เออใช่ แล้วก็เอาหางปลาไปด้วย หางปลาชุดฟ้อนเสิร์ฟไป นี่นะคะ ตอนนี้กำลังถ่าให้มันแห้งนะคะ มาตากซุ่มที่ว่าบ่ทันตากมาเช้า ขนมาจากโดมเลยนะคะกำลังตากหลายชุดได้ละ นี่เป็นสภาพของแต่ละองค์แต่ละตายถือคนหมดละ
ช่วยด้วย
อันนี้น้องอาร์ตนะคะ น้องอาร์ต
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรนะคะ
มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
<laughs> จำจังหวัดเจ้าของบ่ได้ปะ
เป็นบ้า
มื้อนี้แดดแฮงกะมันซักผ้านะคะ ตากประมาณ 2 วิแห้ง คนค่ะ คนถืกแดด 2 วิก็ดำนะคะบ่ถืกก็ยังดำแล้ว
เครื่องประดับปะนี่
มีบานนี้นะคะ ตอนนี้นั่งทาชุดให้มันแห้งนะคะ แล้วก็จั่งสิกลับ เพราะว่าบ่กล้าตากไว้ย้านมันเสีย คะ
ไผสิมาลักของสูอยู่หั่น
ไม่รู้ หนูกลัวมันหาย
หายไม่กลัว กลัวไม่มีใครมาเอา
<laughs> บอกว่าแฮงสุดงามเลยค่ะ สุดแฮง
เกิบกับเปียกได้นี่เธอได้ซัก
ว้ายคือบีบแต่แหมบีบเป็นจังหวะสามช่าเลย <laughs> ไม่รู้ นี่ค่ะ รถขั้วแม่นอยู่บ่ บ่แม่นรถขั้วเพิ่นบีบแต่บ่
อ๋อ
พี่เกียงบ่
ลงมาบ่เป็นเจ้
เฮ้ย
ฮะ
มือสั่น มือสั่น <laughs> สภาพ อุ้ยนี่ไม่ได้ตัดหน้ามานะคะ เป็นผมขาด ฮ้อนแฮงจนเปลี่ยนทรงผมมัดมาดีๆ พอแดดออกเปลี่ยนทรงผมเลยนะคะ นี่เวทีกำลังม้าง เอ้ย
กับแดดแล้วเนี่ย
มันม้างแล้วนะคะ เหลือแค่นิดหน่อย นี่ไงชุดอวกาศ
สิตายแล้ว
คนบ่หรือยัง
สิไปอวกาศแล้ว
คุยเอบอกว่ายังก่อชุดอวกาศหน้าอวตาร นี่ชุดปลาหมึกนะคะ เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง สวยมาก เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่นะคะ ปภาดาออกแดดไม่ได้นะคะ เพราะว่าวิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้แดดมันแฮงมาก
โยกโป๊ะบ่แม่นอิหยังเกาะ
มิน
มินมึงเป่าตากเด้อ
พี่บ่ไหวแล้ว แดดเนาะแดด
ลืมเบิดแล้วแต่ซื้อเจ้าของกูยังลืมตอนนี้
โอ้ยแม่มือลอยแม่ปวดแขน <laughs> สุดแม่นี่สุด จังใดมือนั่นที่ว่า อันถ้าผู้ใดอยากรู้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ <laughs> มือนั่นที่ว่าหาลังบ่พอนะคะ ไปเบิ่งคลิปเก่าได้เลย มือเปิดวงยามเช้าที่ว่าเพิ่นเอิ้นมาซ้อม คุณครูเพิ่นให้ขนลังขึ้นรถ โอ้ยหัวคือฟูใส่ลูกพี่
ของผู้ใดนี่
ให้ขนรถขึ้นลังเฮ้ยให้ขนลังขึ้นรถ <laughs> เพิ่นสิขนมาให้ลังถังน้ำแข็งถังน้ำแข็งนะคะ ใหญ่มาก
มันคงเป็นกรรม
แล้วก็นักแห้ง ล่างอีหลานี่10
ของผู้ใดจ้าอันนี้
ไปโจมของ01มาล่างพี่มีน
อัน ออกมาอีกบอ
คะ
ออกมาอีกบอ
ไม่ได้ออกมาแล้วค่ะ
หนูนี่จะออกมาอยู่
อันว่าเอาขากล่องมาให้เด้อ
ขากล้อง แม่เอาไว้
ขาตั้งกล่องว่าเอามาให้เด้อ
อ๋อ
ฮะ
ไปยกเอาลัง01 มือนั้นมันดึกๆเนาะกำลังไปติดเพชร
อย่าง แล้วหลังมึงอาบเราคือขาตั้งกล่องมาเลย
ชุดเพชรนะคะ ติดชุดฟอนเสิร์ฟเบอร์วันนี้ตี 4ครู่ให้ยกลังขึ้นรถไปเอา01ขึ้นรถ ให้พี่เขาเจ้าโจมซอยไอเฮากะว่าโอเคเฮาโจมแล้วเฮาก็บ่ได้สนใจหยังครู่ก็ว่านี่เด้อลังผู้ใดพันมาเอาขึ้นรถให้มายกเอา บานมาหอนงานเขาขนลังลงให้แล้ว มาหา10หาจังได๋ก็บ่เห็น พี่เราเลยว่าพูน10ตั้งเธอเลยอยู่โดมพุ่น ก็เลยได้ขี่ซาเล้งไปลบไปเอามาใหม่นะคะ กะจังได้เอามานำเขา10ลัง10เงือดคัก ไปโจม01มา โอ้ย เป็นบ้าค่ะ
ถุงอีหยังล่ะพี่สาว
ลังจะ ฮะ บ่แม่นถุงใส่สอยบ่คะ กำลังพากันตากชุดตากใจนะคะเดี๋ยวคนกับพากันทยอยมานะคะแต่ว่าตอนนี้ฟ้ามาซ้ำคนหน่อยๆ เดี๋ยวเปรียงปรางเปรียงปรางเลย ชุดแต่ละชุดปีนี้ก็คืออลังมากแล้วก็ ใหญ่มากลากพื้น เมื่อนั้นฝนตกโอ้โหชุดอมน้ำแบบเต็มคาราเบลเลยนะคะชุดนี้อมน้ำแห้ง ชุดลากพื้น
สุดอมน้ำแต่
ฮะ
สุดอมน้ำแต่
ชุดอมน้ำแต่แม่ก็สามารถซักได้นะคะ ก็ค้นไปซักนะคะเพราะว่ามันอมขี้ดิน แล้วสีชุดกับเปลี่ยนเลยแบบ
แล้ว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 
อย่าฟ้าว
ไปทีมอีมินมานี่
อย่าฟ้าวเดี๋ยวเก็บของก่อนพี่เอ้ยเลยอีก2 นาทีขอเวลาก่อนขอเวลาทำใจ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิพาโอ้ยหอนแดดไม่ไหว อย่าฟ้าวเด้อพี่เอ้ย นี่นะคะ ฮ้อนแดดนี่นะคะ ตากผ้ากันตากตากอีหลี ชุด รอด้วยแป๊บนึง แทนที่ นี่อะไรเลยล่ะ พาดาขออนุญาตเก็บของพาดาก่อนคราวนึงนะคะ บรรยากาศพี่เอ้ย ฮ้อนแดด คนบ่ทันมาต้องฟ้าวมาเก็บ มาตาก ถ้ามันตากซี้นแห้งได้เลยนะคะ ตอนนี้ คนกะแห้งคือกันตอนนี้นี่ แม่บ่ไหวละ แม่ฮ้อน เสร็จแล้วชุดอุ๋งอิ๋ง อุ้ย จนฮ้อน น้องนี่เป็นสาวสะเด็น ลังไม่พอใส่ชุดนะคะ เพราะว่าชุดเยอะมาก ตั้งกล้องไว้ด้วยละ ขออนุญาตขน สบาย 3 สบาย 4 แล้วมั้ง นี่ค่ะชุดพี่สุ ลากพื้น แม่ก็อมน้ำฉ่ำเลยนะคะ นี่นะ แห้งแล้วนะคะ นี่แห้งแล้ว เปิดบ่ จ๋า เขาให้เอาไปแก้ทุกคนค่ะ ไม่รู้ น่าจะเติมมั้ง เติมเงิน <laughs> ไม่รู้ พี่ไม่รู้เด้ อันนี้ของหนูมานี่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่ 10 นะคะ ไม่ใช่ 01 นะคะ หลังก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกันแดดให้ปภาดานำแน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ย เสียงบ่มี